จับคอตีข่าวอือหือ
อ่า
โอเคโอเคถึงเวลาอัปเดตข่าวแล้วทุกคน
ค่ะ กรีดกราดอะไรกัน
ข่า วเด็ดมากเลย
<laughs> ข่าวเด็ดมากวันนี้
เอาข่าวแรกเลยดีกว่าครับผมนี่คนนี้
ค่ะ จ้ะ
หนุ่มปออันนบ
อืม
ทุ่มซื้อบ้านกว่า3 ล้านแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยหามพ่อเข้าโรงพยาบาล
เอ อ มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ค่อยดีรวมกัน
ปนกันนะ
นะเขาบอกว่าหนุ่มปออันนบเนี่ยเขาก็เก็บหอมรอมริบนะทำงานในวงการเธอทำงานในวงการบันเทิงมากี่ปีเธออะเจมอะ
ครับ ผมเหรอฮะนานเกินไปที่จะนับครับ
นะ <laughs> หลายคนศิลปินเขาทำงานแล้วเขาก็เก็บตังค์เขาเก็บตังค์แล้วเขาก็ซื้อบ้าน
โอ้ ใช่
อันนี้ได้ซื้อบ้านหรือยัง
โอ้เพิ่งได้รถเนี่ย <laughs> อยู่มา6
แล้วรถอะไร
ปี
แล้วเป็นรถจักรยานเสือหมอบด้วยนะคะ
<laughs> ขี่ขึ้นเขา
ขี่ขึ้นเขาอันนี้นะน้องปออันนบเขาซื้อบ้านแล้วเขาซื้อที่โคราช
ใช่ซื้อที่โคราชราคามากกว่า3 ล้านบาท
ใช่เธอแวะไปอยู่บ้านเขาก็ได้บ้านเกิดเธอก็ใกล้ไหมโคราช
อุ้ย ดี ผมอยู่กาฬสินธุ์ขับเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าผ่านทางเหนื่อยๆก็พักโคราชแล้วกันเดี๋ยวโทรหาน้องปอให้เราวันนี้พี่เป็นเกิดอะไรยา
ได้ไป ถูก ขอพักที่บ้านหน่อยนะ
ใช่ครับแต่นี่ก็คือเป็นหนึ่งข่าวที่เราจะอัปเดตให้ฟังแต่ประเด็นนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับพ่อของน้องปอเนี่ยเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลซึ่งอาการป่วยของพ่อน้องปอเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องเขาอัปเดตดีกว่าครับ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
อ่ะปอถามถึงเห็นในอินสตาแกรมคุณพ่อป่วยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับพ่อเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบครับ
อืมตอนนี้อาการ
ตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าตอนแรกตกใจมากเพราะว่าวันที่เป็นเนี่ยคือตอนกลางคืนแล้วเรากำลังทำงานอยู่อะไรเงี้ยพ่อโทรมาแม่พ่อให้แม่ต่อสายมาแล้วพ่อก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะตอนนั้นแบบตกใจมาก พ่อบอกว่ารักลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลน้องด้วยคือพูดแค่นี้เราแบบ โอ้โหเหมือนมันเหมือน ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วหรือเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ยครับปกติเราจะเห็นแต่คนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็ตกใจแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าไปโรงพยาบาลเขาก็ให้ทำบอลลูน ที่เอาขดลวดเข้าไปสลายอะไรลิ่มเลือดต่างๆอะไรครับ
ว่าตอนแรกเข้า ICU ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเข้า ICU ประมาณ1วันครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเขาออกมาอยู่ CCU ครับไปเยี่ยมมาแล้วครับคือหลังจากวันนั้นก็ขับรถไปเลยไปที่โคราชครับ ก็ดีใจก็ยิ้มอะไรครับปกติไม่ค่อยยิ้มแต่พอเราไปก็เราก็ไม่อยากให้กลับมากรุงเทพด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่
ต้องไปเฝ้าพ่ออีกไหม
ก็ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับถ้าว่างก็ต้องกลับไป แต่ว่าตอนนี้ก็อีก 2-3 วันก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วมาอยู่บ้านให้พักอยู่ที่บ้านนะครับ
อืม
ซื้อบ้านใช่ครับที่โคราชเนี่ยแหละครับคือ ก็พอไปดูกันแล้วน้อง2คนก็เรียนอยู่ที่นู่นด้วยก็เลยซื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปกี่ล้านนะราคาบ้าน
กี่ล้านเหรอก็ ประมาณ เกือบ3 ล้านครับ แต่ว่า
จ่ายสดไหมครับ
ไม่สดไม่สด <laughs> ผ่อนครับผ่อน ก็ค่อยๆผ่อนไปก็ เหมือนได้มีอะไรเป็นของตัวเองเลยครับ แล้วก็ได้เหมือนได้ สร้างอะไรให้พ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อแม่ว่าไงบ้างครับ
พ่อแม่ก็ดีครับดีใจ
อันนี้เราได้ปรึกษาพ่อแม่ก่อนไหมครับ
ก็ปรึกษาครับคือ ก็ไม่เซอร์ไพรส์หรอกครับ ก็ไปดูด้วยกันแล้วก็ คือก็ไปเลือกทำเลอะไรกันอยู่เอาไว้เวลาพักผ่อน เพราะว่ามีที่ชัยภูมิอีกหลังหนึ่งตอนนี้คืออยู่ที่ชัยภูมิ แต่ว่าน้องสองคนก็เรียนโคราชก็จะต้องอยู่หออะไรอย่างเงี้ยครับก็ซื้อบ้านเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่นะน้องปอนี่เป็นแบบอย่างของการเป็นวัยรุ่นนะ
ยังไงบ้าง
ก็คือตรงที่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะมีของบางอย่างของเราเองเนี่ยตอบแทนให้พ่อแม่บ้าง
ค่ะ
เราถึงเวลาที่เราจะควรจะสร้างของคืนให้แม่เขาบ้าง สร้างของก็
สร้างของคืออะไร สร้างบ้าน
สร้างบ้านสร้างบ้าน
บ้านอย่างงี้
ยังน้องยังเด็กอยู่
ใช่อีกหนึ่งอย่างนะก็คือเป็นลูกกตัญญู
น่ารักมากๆเลย
คุณพ่อคุณแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็กลับบ้านไปเยี่ยมอะไรอย่างนี้นะ
ใช่นะครับ